สวัสดีครับ นี่คือรายการ Tonkza review วันนี้จะมาพูดถึง EarPods ครับ ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าหูฟังอันใหม่ของ Apple นะครับ ที่จะมากับ ไอโฟน ห้า ก็ชื่อว่า EarPods นะครับ คืออันนี้ ก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับ ตัวนี้นี่ผมสั่งมาจากทาง Apple Store นะครับ จากในเว็บ ซึ่งอันละ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ซึ่งเวลาสั่งเนี่ย ถ้าซื้ออันเดียวเนี่ยไม่ถึง สองพัน เนี่ย มันจะ จะต้องเสียค่าส่ง สามร้อย ก็เลยสั่งไป สอง อันเผื่อไว้นะครับ ก็จะ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทถ้วน ไม่ต้องมีค่าส่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ ใช้เวลาเดินทาง สาม วันนะครับ สาม วันเลยพอดีจริงๆ สั่งไปตั้งแต่วันจันทร์ วันอังคารเช้าสิครับ วันอังคารเช้า แล้วเนี่ยครับ คืนวันพฤหัสนี่ก็กลับมาก็ได้แล้ว เลยรีบเอามารีวิวให้ดูนะครับ unbox กันเลยทีเดียว แกะเลยแล้วกันครับ อันนี้ผมมันเป็นสติกเกอร์ ผมถอดออกมาแล้ว เมื่อกี้นี้ทนไม่ไหว กล่องก็เท่านี้ครับ เทียบกับฝ่ามือ เทียบกับเครื่องนะครับ แกะจากข้างล่างนะครับ ข้างบนมันจะมีพลาสติกอยู่ เป็นพับๆ ไม่ต้องสนใจนะครับ อันนี้ก็คือตัวด้านในนะครับ ดึงออกมาเลย ก็จะเป็นตลับแบบนี้นะครับ ตัวกล่องก็ตามสไตล์ของ Apple ก็เป็นพลาสติกที่รองนะครับ แล้วก็ตัวเอกสารคู่มือต่างๆนะครับ วิธีใช้นู่นนี่นั่นนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้ใช้ได้กับ iPod iPhone iPad นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ชื่อเต็มๆก็คือ EarPods with Remote and Mic นะครับ and Mic and Mic อะไรเนี่ยครับ ไม่มีสติกเกอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นพวก Detail Warranty ต่างๆ ของทาง Apple เขาครับ ก็ดูตามสไตล์ครับ แพ็กเกจก็แน่นอน มีความแน่นอนสูง ทีนี้เรามาดูข้างในกันนะครับ อันนี้แบบว่าเปิดซิงเลยนะครับ เพิ่งจะได้มาจริงๆ เพราะนั้นแล้วเนี่ยก็จะเงอะงะ นี่ครับ แกะออกมาอย่างนี้เลยนะครับ สวยงามจริงครับ ตอนแรกผมเห็นตอนแรกตรงนี้นึกว่ากระดาษนะครับ มันก็เป็นพลาสติกเลยนะครับ ให้ดูกันใกล้ๆ นี่ครับ เป็นพลาสติกเลย คือเหมือนกับว่าเราก็เก็บตัวนี้ไว้เป็นตัวเก็บสายได้ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องใช้ความประณีตในการเก็บนิดนึงนะครับ ก็คลายออกมาเลยครับ ค่อยๆนะครับ เห่อครับ โอเคครับ แกะออกมาแล้วนี้ให้ดูใกล้ๆชัดๆเลยนะครับ ตัว เป็น พลาสติกหมดเลยนะครับ ครอบมาเลย แล้วก็มี ช่องให้เสียงออก นะครับ เหมือนลำโพง อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ก็ผ่านการดีไซน์มาเป็นอย่างดีนะครับ คือตัวนี้เนี่ย มันเป็นแบบว่า คือของหูฟังอันเก่า จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไร earbud ก็คือไม่ได้ in-ear นะครับ ซึ่ง เสียงก็ในระดับหนึ่งแต่ไม่มีเสียงเบสนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ฟังเพราะเพิ่งแกะ ไอตัว EarPods นะครับ แต่ว่า มันก็จะมีหูฟังดีๆยี่ห้อแพงๆเหล่านั้นนะครับ ก็จะเป็นเสียงแบบว่า เสียงตึ๊บเลยนะครับ แต่เป็น in-ear ซึ่งปัญหาคือผมเนี่ยส่วนตัวแล้วใช้ in-ear ไม่ได้ ไม่ชอบเลยครับ เพราะว่ามันเหมือนเราดำน้ำตลอดเวลา เวลาเราพูดเราอะไรเงี้ย เราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรรอบข้างเลย แล้วมันเหมือนแบบเราได้ยินเสียงตัวเองอยู่ข้างในอ่ะ มันรำคาญด้วยครับ มันมีอะไรแยงๆอยู่ในหูนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวก้ำกึ่ง ระหว่าง earbud กับ in-ear นะครับ ตัวเนี้ย ที่ยื่นแง่งเข้าไปเนี่ย มันจะเข้าไปในรูหูเรา แต่ก็ไม่ได้ deep down ขนาด in-ear นะครับ แล้วก็ไม่ได้ตื้น ขนาด earbud เพราะนั้นแล้วเนี่ย ก็ถือว่าก็ดีไซน์ออกมาดีครับ ดูแล้วโอเคเลยนะครับ ทีนี้มันถึงส่วนตรงนี้ ก็คือตัว volume ตัวไมค์นะครับ ไม่มีรู ไม่มีรูรับเสียง แต่มันก็ต้องมีสักที่แหละ แต่คงไม่ได้มองให้มองเห็นนะครับ แล้วก็ มนใหญ่ยาวขึ้น เทียบกับของเดิมหน่อยสิ นี่ครับ เป็นแบบนี้ อันนี้ของเดิมของเดิม อันนี้ของใหม่ นะครับ ใหญ่จับถนัดมือขึ้นนะครับ สาย สาย EarPods จะลื่นกว่า จะเหมือนเป็นยางที่มันและลื่นกว่านะครับ อันนี้จะหนึบๆหน่อย ของเก่าจะหนึบๆมาดูตัวแจ็คต่อมั่งดีกว่า ก็ ไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาด ก็เรียบๆง่ายๆนะครับ ลักษณะใกล้เคียงของเดิม นะครับ เดี๋ยวขอลองไปฟังก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง ก็โอเคนะครับ หลังจากที่ไป ลองฟังมาแป๊บหนึ่งนะครับ พยายามจับความแตกต่างฟังเทียบกันนะครับ ก็เอา feeling ตอนใส่ก่อน ตอนใส่เนี่ยเอาจริงเนี่ย มันไม่ได้แตกต่างจากตอน ใช้เจ้าตัว earbud เท่าไหร่เลย นะครับ หมายถึงว่าเวลาความรู้สึกที่มันแปะอยู่ในหูเราอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าโดนล่วงล้ำทางหู ไปมากมายนักนะครับ ก็สบายๆดี แต่ บางทีเนี่ย ถ้ายังไม่ชินเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าค่อนข้างลื่น เพราะว่ามันเป็นพลาสติกหมดเลย ไม่มีอะไรหนึบๆเหนียวๆนะครับ แต่ก็ ก็อยู่หูดีนะครับ ก็เกี่ยวๆในส่วนนี้มันจะอยู่เพราะว่าส่วนนี้มันเกี่ยวเข้าไปใน ในแง่งหูเราอะครับ เขาเรียกอะไรกันเราก็ไม่รู้ครับ นะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเรื่องส่วนเรื่องของเพลงเนี่ยผมพยายามจะ อธิบายให้เห็นภาพมากที่สุด ซึ่งแม่งยากมากนะครับ การจะอธิบายเสียงให้เป็นภาพผ่านคำพูด ก็อธิบายได้ว่าอย่างนี้ครับ คือเสียงเนี่ยดีขึ้นแน่นอน นะครับ ดีขึ้นแบบไหน ดีขึ้นแบบว่า มิติห้วงเสียงอะไรเนี่ยผมไม่รู้ อันนั้นมันศัพท์เทคนิค แต่อธิบายง่ายๆว่าอย่างเช่นสมมุติ ฟังเพลงกังนำสไตล์ ต้องใช้เพลงนี้ครับ เพราะว่า ทุกคนพูดแล้วรู้จักจะได้เห็นภาพร่วมกันนะครับ ไอเสียงตอนเวลาเบสมันมาเนี่ย ปุกปุกปุกเนี่ย คือถ้าเป็นหูเดิมเนี่ย เสียงมันออกแนว แนวปุปุอะ เสียงเสียงตึบตึบอะเสียงเสียงเสียงแบบเสียงเทคโนอุกอุกอุกเงี้ยมันจะ มันจะเป็นแบบปุปุปุมันจะเพราะหูมันเล็กหูมันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่หูเนี้ย มันจะออกปุ๊บปุ๊บ มีความตึบอะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้แบบดึมดึมดึมอะนะก็น่าครับประมาณนั้น ซึ่ง สรุปรวมง่ายๆคือ สำหรับคนที่ยังไม่ได้คิดว่าจะซื้อ ไอโฟน ห้า นะครับ อย่างเช่นผมเนี่ย ไม่ได้รีบร้อนนะครับ เห็นพี่ไทยก็บอกว่ามีข่าวลือว่าเดือนหน้าก็จะมาแล้วตุลา ก็ว่ากันไปครับ มาก็มาครับ ไม่มีการไปต่อคิวอยู่แล้วนะครับ ซื้อมาใช้ไว้ก็ ก็เหมือนได้อัปเกรดเครื่องนิดนึงนะครับ เพราะ iPhone สี่ เอส ก็ยังยังพอใช้ได้อยู่นะครับ สรุปนะครับสำหรับการคนที่ใช้ iPhone iPod iPad เนี่ย มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆกับการฟังเพลงนะครับ สำหรับผมเองเนี่ยเนี่ย เมื่อก่อนก็ อยากได้ headphone นะครับ เพราะ headphone เสียงมันตึบ headphone คือที่เป็นคาดคาดหัวนะครับ ตอนนี้ก็มีออกมาต่างๆมากมาย ราคาตั้งแต่พัน พันกว่าบาทจนถึงเป็นหมื่นสองหมื่นนะครับ กาด้งกาโดอะไร Beats by ด็อกเตอร์ Dre นั่นนี่นู่นนะครับ แต่แล้วมาวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเกะกะจังเลย เพราะของพวกนี้เราต้องพกพานะครับ ไม่สะดวก ผมก็กลับมาใช้ไอ้ตัว earbud ตัวเดิม เพราะนั้นแล้วเนี่ย ตัวนี้เหมาะสมมาก เพราะราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ ดีไซน์ดีของ Apple โดยแท้นะครับ เสียงโอเค ใช้ได้เลยทีเดียว เทียบกับราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ถือว่า คุ้มค่านะครับ คุ้มค่าเลยทีเดียว สายลื่นๆเนี่ย เอ่อ ก็จะช่วยให้พันกันยากขึ้น แต่มันก็ยังพันกันอยู่ดี เสียดายนะครับ เขาน่าจะทำออกมาเป็นสายแบนๆหน่อย นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าสายมีความแข็งแข็งขึ้นนะครับ แต่มันก็ลื่นๆขึ้นนะครับ แถมท้ายครับ เขามีกล่องมาให้นะครับ ก็เลย ลองหาวิธีพันเก็บเข้าไปดูนะครับ แถมท้ายด้วยวิธีการเก็บ หูฟังเข้ากล่อง EarPods สำหรับ คนเห่อะมากนะครับ ก็คือนี่ครับมันก็จะตามบล็อกมันอยู่แล้วนะครับใส่เข้าไปเส้นแรกเนี่ยวนทางขวานะครับออกขวามือ แล้วผ่าเข้าข้างล่างอย่างนี้ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บเอาหูขวาวางนะครับ หูขวานะครับวางเสร็จปุ๊บวนขวาเหมือนเดิมครับ การจราจรจะได้คล่องตัวนะครับ นี่ครับลงมาเป๊ะเลยทีนี้เป็นสายคู่แล้วเพราะนั้นเราก็พันได้เลยตอนพันนี่ก็แบบว่า ก็งานฝีมือนิดนึงนะครับจะได้ ไม่มั่วนะครับ ก็พันเข้าไปนะครับพยายามให้มันอยู่ในร่องในรอยนะครับ พันเข้าไป นะครับ พันพันพันนะครับ ก็ยาวพอสมควรนะครับพันมาปุ๊บ อยู่นี้เหน็บ ปาก วางลงไปอย่าให้กิน อย่าให้กินนี่ครับอันนี้ต้องระวังนะครับถ้าเจออย่างนี้นี่น้ำตาเล็ดเลยครับ บีบลงไปนี่สายแม่งขาดนะครับ พยายามให้มันคือเอาจริงโคตรลำบากอะ่ะ เพราะนั้นแล้วเนี่ย วิธีแก้คือเลิกเห่อไวๆนะครับก็ใช้มันตามปกตินี่แหละ เนี่ยครับโอ้เนี่ยผมพลาดผมไม่ได้เก็บสายให้มันดีๆ เรียบร้อยครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเก็บเข้ากล่อง อย่างคนเห่อและว่างจัด ขอบคุณที่ชม